ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมขออนุญาตสรุปญัตติ ของท่านนพดลปัทมะดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับก็คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการเก็บภาษีของประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ชาวอเมริกัน เรียกว่า Liberation Day หรือวันประกาศอิสรภาพ วันประกาศความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่สอง เมษายนนั้นส่งผลกระทบรุนแรง ไปทั่วโลก เราเห็นชัดๆเลยว่า ตลาดหุ้นหลักๆทั่วโลก ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ก็ตกลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ตกเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะครับแม้แต่ประเทศไทยเองก็ตกลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เศษๆนอกจากนี้มูลค่าของสินทรัพย์ ในสหรัฐ ที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลเอาเฉพาะตลาดหุ้น ลดลงไปกว่า หก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าหากเทียบกับ สิ่งที่สหรัฐคาดว่าจะได้ คือการจัดเก็บภาษีนำเข้าในหนึ่งปี ประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอาจจะกล่าวได้ว่า สหรัฐเสียหายอย่างรุนแรงเพื่อที่ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งนี้ ผลกระทบยังมีผลกระทบต่อเงินดอลลาร์สหรัฐที่แต่เดิมเคยมีฐานะ เป็นเงินตราอันดับหนึ่งของโลกผมไม่แน่ใจครับว่าหลังจากที่อเมริกาตั้งกำแพงภาษีกับทุกประเทศทั่วโลก เงินตราสหรัฐ จะยังเป็นเงินตราอันดับหนึ่งของโลกต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ ความเป็น Reserve Currency ของ ยู เอส ดอลลาร์จะเป็นอย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ รวมทั้งความเสี่ยงที่จะเกิด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง ผมเฝ้ามองเรื่องนี้ด้วยความกังวลครับท่านประธาน แต่ก็เราก็ต้องยอมรับครับว่าเราก็เป็นเพียงหนึ่งประเทศขนาดกลางในโลก ระดับเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเรามีเศรษฐกิจประมาณหกร้อยบิลเลียนดอลลาร์สหรัฐขณะที่เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นประมาณสามสิบล้านล้านเศรษฐกิจของเราก็เล็กมากคงไม่สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามใจของเราได้ แต่อย่างไรก็ดีครับท่านประธาน ในฐานะที่เราก็เป็นประเทศเอกราช เราก็ต้องหาทางจะทำอย่างไร ที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศไทย ยังดำรงอยู่ได้อย่างวัฒนาถาวร ในสภาวะเศรษฐกิจที่ ไม่ปกตินี้ ซึ่งถ้าหากจะพูดกันโดย สรุปนะครับ จากที่เพื่อนสมาชิกได้มีการอภิปรายกันมา ก็คงมีทางเลือกอยู่สามทางครับ ทางหนึ่งก็คือ ยอมตามที่สหรัฐต้องการทุกอย่าง เช่นที่ประเทศเวียดนามเลือก เช่นที่ประเทศไต้หวันเลือก หรือทางเลือกที่สองก็คือเจรจา ซึ่งก็คงจะเป็นทางเลือกที่ประเทศส่วนใหญ่เลือก กับอีกทางเลือกที่สามคือการตอบโต้แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ซึ่งก็คงมีไม่กี่ประเทศที่มีกำลังพอที่จะทำเช่นนั้นได้ ซึ่งประเทศหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือประเทศจีน ประเทศจีนได้ตอบโต้กับสหรัฐอย่างตาต่อตาฟันต่อฟัน จากเดิมที่สหรัฐจะเก็บภาษีจากจีนเพียง ยี่สิบ บวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นว่าเก็บเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกลายเป็นรวมๆทั้งสิ้นเพียงระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน สหรัฐเรียกเก็บอัตราภาษีจากประเทศจีนเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สงครามระหว่างจีนกับสหรัฐก็คง สงครามการค้าครับก็คงจะเกิดขึ้น ต่อไป แล้วก็คงจะไม่จบง่ายเพราะว่าเศรษฐกิจของจีนกับสหรัฐต่างกันไม่มาก สหรัฐมีเศรษฐกิจสามสิบล้านล้าน จีนยี่สิบล้านล้าน และที่สำคัญจีนมีความสามารถในเรื่องของการผลิตสูงมาก นะครับแล้วยังมีแร่ธาตุหายากหรือเรียกว่าแร่เอิร์ธด้วย โดยคุมอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นการผลิต เจ็ดสิบ ถ้าเป็นการ refining เก้าสิบ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างทั้งสองประเทศมหาอำนาจ คงต้องจับตาแบบไม่กระพริบตา สำหรับประเทศไทยถ้าถามว่าควรจะทำอย่างไร แต่ละประเทศมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกัน เรามีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ยาวนานกับสหรัฐอเมริกาเป็นเวลากว่า สองร้อย ปี แล้วเราก็ ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับสหรัฐอเมริกามาตลอดไม่ว่าจะเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองสงครามอินโดจีนสงครามเกาหลี เราเคยมีฐานทัพสหรัฐอยู่ในอุดรธานี อยู่ในอุบลราชธานี ดังนั้นความสัมพันธ์ของสหรัฐกับเราจึงเป็นความสัมพันธ์พิเศษ ที่ยากที่จะหาประเทศอื่นมาเสมอเหมือนได้ มีใน สนธิสัญญาระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับผมขออนุญาตอ้างถึงก็แล้วกันนะครับเคยกล่าวไว้ว่า สหรัฐจะมุ่งมั่นต่อการป้องกันประเทศไทย อันใดที่เป็นการคุกคามต่อประเทศไทย ก็ให้ถือเสมือนหนึ่งเป็นการคุกคามต่อสหรัฐเอง ดังนั้นเราจึงมีฐานะที่เป็นมิตรประเทศที่สำคัญยิ่งของสหรัฐ อาจจะมีความระหองระแหงบ้างในช่วงที่ประเทศไทยไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าในรัฐบาลปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตย เรายังอยู่ในฐานะที่จะสามารถเจรจากับสหรัฐในฐานะมิตรประเทศที่สำคัญยิ่งได้อยู่นะครับ ซึ่งจากการที่มีการอภิปรายนะครับ ผมก็ขออนุญาตสรุปและเสนอแนะตามที่เพื่อนสมาชิกได้มีการอภิปรายกันนะครับ การเจรจาสหรัฐนั้นวิธีการเจรจาต้องดูเสียก่อนว่าสหรัฐต้องการอะไร อันที่หนึ่งสหรัฐต้องการลดการขาดดุลการค้าหรือ trade deficit ซึ่งปัจจุบันสหรัฐขาดดุลการค้าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้ารวมบริการก็ประมาณ เก้าแสนล้านดอลลาร์ เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สหรัฐต้องการลดตัวนี้ แล้วสหรัฐก็ไม่ต้องการให้ประเทศคู่แข่ง ส่งสินค้าเข้าประเทศสหรัฐมากมายมหาศาล โดยการผ่านประเทศอื่น ประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นช่องทางให้มีสินค้าจากประเทศที่สหรัฐถือว่าเป็นคู่แข่ง ผ่านทางเป็นแบบ transshipment หรือเป็นการผ่านเข้ามาเพื่อปรับปรุงคุณภาพแต่เพียงเล็กน้อย มาสวมสิทธิ์แหล่งกำเนิดสินค้าแล้วเข้าขายให้สหรัฐ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ไข เนื่องจากสหรัฐไม่ต้องการอุดหนุนประเทศคู่แข่งของตนเอง อีกสิ่งหนึ่งที่สหรัฐต้องการก็คือการนำอุตสาหกรรมที่เป็นยุทธศาสตร์กลับไปที่สหรัฐอเมริกา หรือที่เรียกว่า reshoring สิ่งที่สามที่สหรัฐต้องการก็คือความต้องการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางการเมือง การทหาร หรือในเรื่องของการป้องกันยาเสพติด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีนโยบายว่า มาก้าหรือ Make America Great Again ต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจในโลกอย่างไม่มีผู้เทียบอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่สหรัฐต้องการนะครับ ซึ่งเราก็คงจะทราบเมื่อเราทราบว่าสหรัฐต้องการอะไรแล้ว เราก็คงเจรจากับสหรัฐโดย นำสิ่งที่ส่วนไหนที่เราทำได้เราก็ทำนะครับส่วนไหนที่เราทำไม่ได้เราก็เจรจากับเขาไปซึ่งประเด็นแรกที่จะขออนุญาตพูดถึงก็คือเรื่องของการเจรจาในเรื่องที่เกี่ยวกับ อัตราภาษีศุลกากร ผมคิดว่า เราต้องลดอัตราภาษีศุลกากรให้กับสหรัฐเป็นการส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่เดิมเป็นประเทศที่เคยเก็บ ภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆทั่วโลกก่อนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นต้นมานะครับ สหรัฐส่วนไหนที่เราลดให้สหรัฐได้เราก็ควรลด แต่ส่วนไหนที่กระทบต่อเกษตรกรซึ่งเป็นประชาชนที่เปราะบางในประเทศไทยเราก็ต้องเจรจาพยายามรักษาเกษตรกรของเราไว้ครับ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับอัตราภาษี นำเข้าหรือเรียกว่า non-tariff barrier เราก็ต้องพยายามลดให้กับสหรัฐให้มากที่สุด เพราะบางครั้งอุปสรรคต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคมากกว่าภาษีนำเข้าเสียอีก นอกจากนี้ เราอาจจะต้องพิจารณาในการจัดซื้อ สินค้าจากสหรัฐทดแทน สินค้าที่เรานำเข้าจากประเทศอื่น ในส่วนที่สามารถทำได้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อประเทศก็แล้วกันนะครับเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศแต่หลักการก็คือในเมื่อเราได้ดุลการค้ากับสหรัฐ ตัวเลขไม่ค่อยแน่นอนนะครับบางคนก็บอกสามสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐบางคนก็บอกสี่สิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เอาเป็นว่าเราก็ต้องพยายามลดตัวนี้ส่วนไหนที่เราซื้อ จากประเทศอื่น เราก็เปลี่ยนมาซื้อจากสหรัฐเพื่อลด การขาดดุลการค้า การจัดซื้อยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆการจัดซื้อเครื่องบินพาณิชย์ก็คงต้องให้ความสำคัญกับสหรัฐเป็นระดับต้นๆนอกจากนี้ครับท่านประธาน ในระหว่างที่มีการเจรจากับสหรัฐนั้น อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผลกระทบครั้งนี้กระจายไปทั่วโลกเกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆเกินกว่าร้อยประเทศ การเจรจา ไม่น่าที่จะสามารถ เจรจา จบได้เร็วนะครับไม่น่าจะจบได้เร็วผมไม่คิดว่าจะสามารถหาข้อสรุปเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในระยะเวลาสามเดือนข้างหน้าไม่น่าจะเสร็จได้นะครับดังนั้นเราต้องมีการหา ตลาดรองรับหรือที่เรียกว่า diversification เพราะว่าสินค้าต่างๆของไทย ที่ส่งออกไปสหรัฐนั้นไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักร สินค้าเกษตร หรือปลากระป๋องสับปะรด มีการนำเข้าสหรัฐในช่วงสามเดือนแรกจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี ที่ที่ทรัมป์กำลังจะประกาศ ดังนั้นปัจจุบันนี้จึงมีสต็อกสินค้าอยู่จำนวนมาก และระหว่างที่มีการเจรจาก่อนที่การเจรจาจะสิ้นสุด เกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ซึ่งความไม่แน่นอนอันนี้เป็นอุปสรรคอันหนึ่งต่อการทำการค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกหรือนำเข้า ดอกอัตราภาษีนำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอน ยังดีกว่าอัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่แน่นอนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ เพราะ ผู้นำเข้าจะไม่กล้านำเข้า หากนำเข้าวันนี้ต่อมาวันต่อไป อัตราภาษีลดลงเขาก็จะขาดทุนทันที ดังนั้นความไม่แน่นอนจึงเป็นอุปสรรคอันหนึ่ง จึงเป็นหน้าที่ที่หน่วยงานของรัฐ จะต้องประชาสัมพันธ์และสื่อสารกับผู้ส่งออกและนำเข้า ให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลง หรือความน่าจะเป็นที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ของอัตราภาษีนำเข้าอย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์เพื่อที่ให้ผู้ส่งออกและนำเข้าได้วางแผนล่วงหน้าอย่างเหมาะสม แต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องหาตลาดรองรับ โดยเร็วที่สุดซึ่งผมเชื่อว่าภาคเอกชนของเราก็คงได้เตรียมการมาแล้วล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน แต่ถ้าภาคประชาชนภาคเอกชนมีอุปสรรคก็เป็นหน้าที่ที่รัฐ จะต้องให้การสนับสนุน และช่วยขจัดปัญหาต่างๆเหล่านั้น และขณะเดียวกันในขณะที่เรากำลังมองหา ตลาดใหม่ๆ เราก็ต้องระวังตลาดของประเทศเราด้วย เนื่องจากสินค้าแต่เดิมที่เคยส่งเข้าสหรัฐได้ แต่เมื่อประเทศต่างๆโดนภาษีนะครับไม่ว่าจะจีนจะโดนไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวียดนามโดนไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือกัมพูชาโดนไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวเร่งให้มีการ ลักลอบนำสินค้าที่ไม่สามารถส่งไปสหรัฐเข้ามาในประเทศไทยได้ ซึ่งประเทศไทยมีพรมแดน ยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่หน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะกรมศุลกากร ที่จะต้องเร่งทำกำแพงเร่งวางมาตรการหาทางป้องกัน มิให้สินค้าที่จะนำเข้าเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ชอบกฎหมาย ไม่สามารถให้ไม่สามารถเข้ามาได้ไม่เช่นนั้น ผู้ประกอบการผู้ผลิตในประเทศไทย ก็จะผลิตสินค้าน้อยลงก็จะยิ่งลำบากเราจึงต้องมีการ กำชับให้หน่วยงานราชการมีความเข้มงวดในเรื่องการตรวจจับสินค้าที่ ผมเชื่อว่าแน่นอนที่สุดจะต้องมีความพยายามที่จะต้องทะลักเข้ามาในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับท่านประธาน นอกจากนี้ครับท่านประธาน เราจะต้องพยายาม เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐอเมริกา เนื่องจาก นั่นเป็นจุดที่ เราสามารถแข่งขันได้ดีกว่าคนอื่น เราต้องพยายามเป็น strategic partner ของสหรัฐอเมริกา นะครับสิ่งใด ที่สหรัฐอเมริกาอยากให้เราช่วยเราสมควรจะช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ friendshoring เนื่องจากแม้สหรัฐอเมริกาอยากจะนำการผลิต กลับสู่ประเทศสหรัฐ แต่ในกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเซมิคอนดักเตอร์ก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกขั้นตอนการผลิต จะสมควรที่จะทำในสหรัฐอเมริกา หลายๆเรื่อง ผลิตในต่างประเทศเช่นประเทศไทย ประหยัดกว่าถูกกว่าเร็วกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะเจรจากับสหรัฐอเมริกาได้ ขอให้เลือกเรา เป็นประเทศแรกๆเนื่องจากเราเป็นหุ้นส่วนที่มั่นคงกับสหรัฐอเมริกาเป็นเวลากว่าสองร้อยปี เราควรจะเป็น strategic partner เราควรจะเป็นแฟน friendshoring ระดับแรกๆของสหรัฐอเมริกา ในโลก นะครับนอกจากนี้ ไม่ว่าเราจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในเรื่องของ FinHub ก็ดี ในเรื่องของ ธุรกิจบริการก็ดีในเรื่องของ Entertainment ก็ดี ต่างๆเหล่านี้หน้าที่จะได้พิจารณาร่วมมือกับสหรัฐเป็นระดับต้นๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐมั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับท่านประธาน การ มีเพื่อนเยอะๆย่อมดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง form Alliance มีพันธมิตรในประเทศต่างๆให้มากเข้าไว้เพื่อนย่อมดีกว่าศัตรูครับท่านประธาน แต่การจะ มีเพื่อนนั้นในสถานการณ์ที่ผันผวนเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านประธาน เนื่องจากแต่ละประเทศ ก็มีผลประโยชน์ของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นการที่เราบอกว่าเราจะไปร่วมมือกับอาเซียน ไปเจรจากับรัฐร่วมกัน ไม่ง่ายนัก เนื่องจากผลประโยชน์ขัดกัน หรือเราจะไปรวมกลุ่มกับประเทศอื่นก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ดังนั้นการจะหาพันธมิตรจะต้องพิจารณาพันธมิตรที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับประเทศไทย จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าหากเลือกพันธมิตรหรือรวมกลุ่มที่ไม่เหมาะสม จะเป็นโทษมากกว่าเป็นผลดีครับท่านประธาน นอกจากนี้
ท่านฮะ
ครับ
พอสมควรฮะผมว่าผมว่าท่านเอาเฉพาะประเด็น
ใกล้แล้วครับท่านประธานไม่ไม่ช้าครับใกล้จบแล้วครับ
ผมว่าผมว่าท่านเอาเฉพาะประเด็นนะครับรายละเอียดเนี่ยเพื่อนได้พูดไปหมดแล้วคนอภิปรายสรุปมีหน้าที่สรุปประเด็นส่วนรายละเอียดเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับเพื่อนสรุปไปหมดแล้วและทางเจ้าหน้าที่ทางท่านรัฐมนตรีได้จดรายละเอียดไว้แล้วท่านเอาประเด็นฮะ
ขอบพระคุณครับท่านประธานไม่ไม่ช้าไม่ช้าครับใกล้จบแล้วครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ในเมื่อต่างประเทศต่างๆกำลังคิดที่จะเก็บภาษีเพิ่มนะครับผมก็ยังคิดว่าการเก็บภาษีเพิ่มไม่ใช่เรื่องดีนะครับอย่างเรื่อง free trade ก็คงดีกว่า protectionism แน่นอน นอกจากนี้ครับเราต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจในประเทศไทยต้องทำให้เข้มแข็งต้องมีการเพิ่ม money supply มีการลดดอกเบี้ยนะครับและถ้าหากว่าค่าเงินของเรา จะอ่อนลง แบงก์ชาติก็ต้องไม่มาแทรกแซงให้ค่าเงินเราแข็งเกินกว่าความเป็นจริงเพราะถ้าหากว่าค่าเงินของเราแข็งเกินไปจะทำให้การแข่งขันของประเทศมีปัญหาแบงก์ชาติก็ไม่ควรจะแทรกแซงครับท่านประธานครับ นอกจากนี้ต้องมีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบครับผมไม่ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับใครเป็นใครได้รับใครได้รับผลกระทบก็ควรจะเยียวยานะครับ นอกจากนี้ ผมก็ขออนุญาตพูดอีกสามประเด็นสั้นๆนะครับก็คือหนึ่งก็คือที่มีการกล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยทำงานช้าเกินไปไม่ทันต่อเหตุการณ์ผมก็ขออนุญาตยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับจากการที่เราฟังการอภิปรายในวันนี้เราก็คงทราบนะครับว่าเราไม่ได้ช้าเลยนะครับเพื่อไทยไม่ได้ทำงานช้าแต่ว่าการเจรจาต่อรองไม่ใช้ใช้ความรุนใช้ความรวดเร็วแบบไม่สุขุมไม่รอบคอบและไม่ได้ผลไม่มีประโยชน์ครับมันต้องได้ผลต้องสุขุมรอบคอบครับ นอกจากนี้นะครับเกษตรกรนะครับเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับพรรคเพื่อไทย นะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าพรรคเพื่อไทยรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยมีประชาชนในหัวใจมีเกษตรกรในหัวใจพรรคเพื่อไทยจะไม่มีการเจรจาอะไรที่กระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ของประชาชนจนเกินสมควรเราจะเจรจาโดยที่เกษตรกรเป็นหัวใจหลักของเราครับท่านประธานครับ และผมก็ขออนุญาตชื่นชมพรรคสสทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรครัฐบาลหรือพรรคฝ่ายค้านนะครับที่วันนี้ก็ได้มีการอภิปรายโดย เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการทั้งสิ้นนะครับมีการ ละทิ้งความแตกแยกความแตกต่างในเรื่องการเมืองไปก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับและก็ขอชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีครับที่ทำงานโดยความหนักแน่นมั่นคงแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับปัญหาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดินถล่มน้ำท่วมแผ่นดินไหวและก็แผ่นดินไหวทางเศรษฐกิจนะครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารท่านคณะรัฐมนตรีทุกท่านก็ยังทำงานด้วยความหนักแน่นมั่นคงไม่ย่อท้อครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ